สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มฟอล TikTok นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ วิธีทำนะคะง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ ที่สำคัญการทำเนี่ยไม่ใช้รหัสนะคะ ใช้แค่ชื่อ TikTok เท่านั้นเอง ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานเลยค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าที่อุ้มพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงไหมไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะซื้อบริการปั๊มฟอล TikTok นะคะ ทางร้านเนี่ยก็บอกเราว่า ฟอล TikTok มี 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 บัญชีคนไทยล้วนกับ 2 บัญชีคนต่างชาติค่ะ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะ ฟอล TikTok บัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 คน ราคา 79 บาทค่ะ ไปจนถึง 20,000 เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะมีรูปธงชาติไทยก็แปลว่าเป็น TikTok คนไทยเนาะ เริ่มต้นที่ 30 คนราคา 120 บาทเท่านั้นค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะขอลอง TikTok บัญชีคนต่างชาติก่อนค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ 200 ฟอลเนาะ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ซึ่งเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สแกนจ่ายเนาะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะถามหาชื่อ ID ของ TikTok เรากับข้อ 2 นะคะ จะขอลิงก์ TikTok ของเรา เพื่อนๆสามารถเลือกให้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ เปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปตรงหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดคำว่า edit profile เลย จากนั้นนะคะ มองในวงกลมสีแดงๆที่อุ้มทำมาให้ดูเนาะ ตรงนี้แหละค่ะ คือชื่อ username ของ TikTok ของเรานะคะ ให้เรา copy ตรงนี้นะคะ ส่งแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่ 3,500 follow นะคะ แล้วก็อุ้มซื้อเพิ่มไปอีก 200 เนาะ หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 3,500 ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ายอดขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 3,800 พอมีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ 3,209 ค่ะ ยอดขึ้นไวภาย 1 นาทีเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มฟอล TikTok นะคะ บัญชีคนต่างชาติ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานยอดขึ้นจริงภายใน1นาทีเท่านั้นค่ะ ที่ร้านเขาพูดว่ายอดขึ้นจริงเนี่ยสรุปแล้วนะคะ ไม่ได้เคลมแบบเวอร์วังนะคะ เป็นเรื่องจริงเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครอยากมียอดฟอลเยอะๆนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทย LINE แอดเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นแล้วก็วางไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถ add ตามกันไปได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะว่าวิธีปั๊มฟอล TikTok เนี่ยเดี๋ยวนี้มันปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช้รหัส ใช้แค่ชื่อ TikTok เท่านั้นเองค่ะในการทำ ตอนนี้มันเลย popular มากๆเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ เป็นแบบที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ ในหมู่พวกอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย